สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาของข่าวเที่ยงเศรษฐกิจนะคะความเคลื่อนไหวทางด้านเศรษฐกิจวันนี้มีหลากหลายประเด็นที่จะต้องติดตามกันค่ะทั้งตัวเลข GDP ไตรมาสแรกของปีนี้ที่ออกมาอย่างเป็นทางการแล้วนะคะรวมทั้งการจัดเก็บรายได้ของรัฐบาลในช่วง 7 เดือนแรกปีงบประมาณ 2558 นับตั้งแต่เดือนตุลาคมปี 2557 ถึงเมษายนปี 2558 พบว่ารัฐบาลสามารถจะเก็บรายได้สูงกว่าเป้าหมายที่ตั้งไว้นะคะจากการปรับขึ้นอัตราภาษีสรรพสามิตน้ำมันดีเซลค่ะโดยนายกฤษดาจีนวิจารณะผู้อำนวยการสำนักงานเศรษฐกิจการคลังในฐานะโฆษกกระทรวงการคลังเปิดเผยค่ะว่าช่วง 7 เดือนแรกของปีงบประมาณ 2558 รัฐบาลจัดเก็บรายได้สุทธิ 1,143,400 ล้านบาทสูงกว่าประมาณการตามเอกสารงบประมาณกว่า 15,500 ล้านบาทหรือร้อยละ 1.4 และสูงกว่าช่วงเดียวกันของปีที่แล้วร้อยละ 6.2 ทั้งนี้เป็นผลมาจากการนำส่งรายได้ของรัฐวิสาหกิจและการจัดเก็บรายได้ของกรมสรรพสามิตที่สูงกว่าประมาณการ ขณะที่การจะเก็บรายได้ของกรมสรรพากรยังต่ำกว่าเป้าหมายกว่า 47,000 ล้านบาทผลจากการจัดเก็บภาษีมูลค่าเพิ่มจากการนำเข้าได้ต่ำกว่าเนื่องจากว่าราคาน้ำมันดิบที่ลดลงส่วนภาษีเงินได้นิติบุคคลได้รับผลกระทบจากการชะลอตัวของเศรษฐกิจในช่วงที่ผ่านมาด้านปลัดกระทรวงการคลังนายรังสรรค์ศรีวรศาสตร์ก็ได้กำชับให้กรมสรรพากรเข้มงวดการจัดเก็บภาษีนิติบุคคลในรอบครึ่งปีเพื่อให้การจัดเก็บภาษีเพิ่มขึ้นนะคะก็ต้องติดตามว่าอีก 5 เดือนที่เหลือกรมสรรพากรจะจัดเก็บรายได้ได้ตามเป้าหมายหรือไม่ค่ะ ขณะที่สภาพัฒน์รายงานตัวเลขเศรษฐกิจไทยไตรมาสแรกนะคะขยายตัวร้อยละ 3 จากปัจจัยหนุนทั้งการบริโภคการลงทุนและก็การท่องเที่ยวค่ะโดยนายอาคมเติมพิทยาไพศิษฐ์เลขาธิการคณะกรรมการพัฒนาการเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติเปิดเผยว่าเศรษฐกิจไทยไตรมาสแรกขยายตัวได้เพิ่มขึ้นเป็นร้อยละ 3 เมื่อเทียบกับไตรมาส 4 ปี 2557 ที่ขยายตัวร้อยละ 2.1 โดยมีปัจจัยหลักมาจากการเร่งตัวขึ้นของการบริโภคภาคเอกชนการลงทุนภาครัฐการผลิตภาคอุตสาหกรรมการก่อสร้างและการเติบโตของภาคการท่องเที่ยวโดยการใช้จ่ายภาคครัวเรือนขยายตัวร้อยละ 2.4 การลงทุนภาครัฐขยายตัวร้อยละ 37.8 การลงทุนภาคเอกชนขยายตัวร้อยละ 3.6 แต่ว่าในส่วนของภาคการส่งออกไตรมาสแรกยังคงติดลบที่ร้อยละ 4.3 จากเศรษฐกิจประเทศคู่ค้าชะลอตัวลงโดยเฉพาะญี่ปุ่นและจีน การแข่งค่าของเงินบาทเมื่อเทียบกับสกุลเงินยูโรและเงินเยนมูลค่าสินค้าส่งออกลดลงตามราคาน้ำมันและสินค้าเกษตรและการถูกตัดสิทธิประโยชน์ทางด้านภาษีหรือว่า GSP ส่วนปัจจัยสนับสนุนเศรษฐกิจในช่วงที่เหลือของปีนี้นะคะก็คือการลงทุนของภาครัฐในโครงการต่างๆซึ่งในเดือนเมษายนมีเม็ดเงินลงทุนเข้าสู่ระบบแล้ว 40,000 ล้านบาทและการปรับลดอัตราดอกเบี้ยนโยบายลงเหลือร้อยละ 1.5 ต่อปีทำให้เงินบาทอ่อนค่าลงซึ่งส่งผลดีต่อภาคการส่งออก อย่างไรก็ตามนะคะสภาพัฒน์ได้ปรับลดประมาณการเศรษฐกิจไทยทั้งปีลงอยู่ที่ประมาณร้อยละ 3-4 จากร้อยละ 3.5 ถึง 4.5 และการส่งออกขยายตัวร้อยละ 0.2 จากร้อยละ 3.5 ค่ะ ส่วนการระดมทุนในตลาดหลักทรัพย์นะคะบริษัท Global Power Synergy หรือว่า GPSC ซึ่งดำเนินธุรกิจผลิตและจำหน่ายไฟฟ้าไอน้ำและสาธารณูปโภคต่างๆก็ถือเป็นหนึ่งในแกนหลักสำคัญนะคะด้านธุรกิจไฟฟ้าของกลุ่มปตท.ค่ะเข้าซื้อขายในตลาดหลักทรัพย์วันแรกนะคะในราคาหุ้นละ 27 บาทโดยมีมูลค่าหลักทรัพย์ณราคาที่เปิดซื้อขายรวมกว่า 40,000 ล้านบาทซึ่งจากการเปิดให้จองซื้อมีผู้สนใจลงทุนกว่า 17,000 รายมูลค่าระดมทุนรวมกว่า 10,000 ล้านบาทซึ่งในการเปิดเทรดวันแรกวันนี้นะคะนักลงทุนให้ความสนใจพอสมควรค่ะ สำหรับผลการดำเนินงานของ GPSC ในไตรมาสแรกปีนี้มีรายได้รวมกว่า 6,400 ล้านบาทเพิ่มขึ้นร้อยละ 30 จากช่วงเดียวกันของปีก่อนกำไรสุทธิอยู่ที่ 531 ล้านบาทเติบโตถึงร้อยละ 444 หรือว่า 444% นะคะโดยการปันผลจะทำในรูปแบบเดียวกับปตท.ก็คือจ่ายเงินปันผลในอัตราไม่น้อยกว่าร้อยละ 30 ของกำไรสุทธิค่ะ ส่วนทิศทางการลงทุนในตลาดหุ้นไทยนะคะวันนี้ดัชนีเคลื่อนไหวผันผวนสลับบวกและลบค่ะขณะที่ในฝั่งของตลาดหุ้นสหรัฐปิดการซื้อขายเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาส่วนใหญ่นั้นปรับตัวเพิ่มขึ้นนะคะเนื่องจากว่านักลงทุนคาดการณ์กันว่าธนาคารกลางสหรัฐจะยังไม่เร่งรีบในการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยค่ะหลังข้อมูลเศรษฐกิจของสหรัฐหลายภาคอุตสาหกรรมยังคงชะลอตัวส่งผลให้ดัชนีดาวโจนส์ปรับขึ้นไป 20.32 จุดปิดที่ระดับ 18,272.56 จุด NASDAQ ลดลง 2.50 จุด ปิดที่ 5,048.29 จุด ดัชนี S&P 500 ขยับขึ้นเล็กน้อยค่ะ 1.63 จุดฝั่งตลาดหุ้นเอเชีย ดัชนีนิกเกอิตลาดหุ้นโตเกียวปิดภาคเช้าเพิ่มขึ้น 84.20 จุด แตะที่ 19,817.12 จุด ฮั่งเซ็งตลาดหุ้นฮ่องกงร่วงลงไป 205.51 จุด ขณะที่เซี่ยงไฮ้คอมโพสิตของจีนนะคะบวกขึ้นมาได้เล็กน้อยเพียง 1 จุดค่ะส่วนตลาดหุ้นไทยดัชนีปรับตัวลดลงจากปัจจัยภายในประเทศกดดันนะคะปิดภาคเช้าดัชนีแตะที่ 1,509.87 จุดปรับลดลง 2.32 จุดด้วยมูลค่าการซื้อขาย 14,882 ล้านบาทค่ะ ด้านราคาน้ำมันดิบที่ตลาดในเม็กซ์ของสหรัฐปรับตัวลดลงต่อเนื่องนะคะ หลังตลาดยังคงกังวลเรื่องของอุปทานที่ล้นตลาด โดยงวดส่งมอบเดือนมิถุนายนลดลงไป 19 เซนต์ปิดตลาดที่ระดับ 59 เหรียญ 69 เซนต์ต่อบาร์เรล ส่วนเบรนท์ตลาดลอนดอนเพิ่มขึ้นได้เล็กน้อยค่ะ 11 เซนต์ปิดที่ระดับ 66 เหรียญ 59 เซนต์ต่อบาร์เรล ส่วนราคาทองคำในประเทศวันนี้ราคาทองในบ้านเรายังทรงตัวค่ะ ทองคำแท่งรับซื้อคืนอยู่ที่ 19,300 บาท ขายออก 19,400 บาท ส่วนทองรูปพรรณขายออกอยู่ที่ 19,800 บาทค่ะ